แบตเตอรี่เท่านั้นเท่านี้วิ่งได้เป็นร้อยสองร้อยโลนะครับ แต่พอมาใช้งานจริงมันใช้ไม่ได้นะสวัสดีครับวันนี้มาทดลองขับรถนะครับ
หนูมาแม่ถ่ายรูปให้
ทดลองขับรถ ตอนนี้ขี่มาสุวรรณภูมิ อันนี้จะเป็นเกียร์ เกียร์ R ถอยหลัง เกียร์ P หยุด L D S นะครับก็เป็นหนึ่งสองสาม หนึ่งสองสาม แล้วก็หนึ่งสองสาม นะ ชาร์จแบตเต็ม วิ่งมาสุวรรณภูมิประมาณสิบ สิบแปดกิโลสิบแปดกิโลแบตเตอรี่หายไป สามเม็ด มันจะมีปัญหาเรื่องที่ว่า เวลาขับ เวลาขับแล้วมัน มันไม่ ไอ เครื่องครับเวลาที่เราเร่งมันไม่ค่อย ไม่ค่อยเข้ามือเนาะมันอาจจะยังใหม่อยู่ เวลากลับรถอย่างเงี้ยถ้าเบรก มอเตอร์มันจะตัด คนที่บอกว่า แบตเตอรี่เท่านั้นเท่านี้วิ่งได้เป็นร้อยสองร้อยโลนะครับ แต่พอมาใช้งานจริงมันใช้ไม่ได้นะ
หนูมาแม่ถ่ายรูปให้ หนูมานี่มาถ่ายรูปแม่ถ่ายรูปให้
พอใช้แบบใช้จริงอ่ะ
ถ่ายรูปให้
มันมันแบตเตอรี่ที่เราคาดไว้มันใช้ไม่ได้เรื่องกับ
ไม่ใส่หมวกถ่ายแป๊บเดียว ถ่ายคู่กับรถใส่หมวกกันน็อกถ่ายคู่กับรถแป๊บเดียวอ่ะ
น้ำหนัก
เร็วๆถ่ายแล้วก็ถ่ายเสร็จแล้วก็เอาออก
เนี่ยครับน้ำหนักแล้วก็
ลูกลูก
ความเร็วของเรา
แอคหล่อดีๆนะลูก
ความเร็วของก็วิ่งที่
ทำให้
ร้อยเอ้ยไม่ถึงร้อยห้าสิบกิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับ
โอเค ทำท่าอย่างนี้นะอ้วนโอเคนี่คือรถ
ตอนนี้อยู่สุวรรณภูมิ ตอนนี้อยู่สุวรรณภูมิ มาครับขี้กระตึก
ไอ้ที่แต่ที่ไหน
อันนี้วันนี้ว่าจะมาทดลองวิ่งดู ว่าจะวิ่งได้ถึงหนึ่งร้อยกิโลเมตรต่อชั่วโมงไหม
ไอ้ที่จอย
เดี๋ยวนะ
เราจะลองวิ่งดูนะครับว่าจะวิ่งถึงไหม
ไอ้ที่จอย
การใช้งานจริงนะครับ มันไม่เหมือน
กับรถหนูก็เอียงข้าง
ที่เขารีวิวนะครับ ที่เขารีวิวบอกว่าวิ่งได้เป็นสองร้อยโล ร้อยกว่าโลอย่างนี้มันมันผมว่าไม่ได้หรอกเพราะว่า ถ้ามาใช้งานจริง ความเร็วมันไม่ได้หรอก
อ่ะยืนพิงรถหน่อยยืนพิงรถไปยืน
สามสิบห้า
ยืนพิงรถอย่างนี้วะ
กิโลเมตรต่อชั่วโมงมันวิ่งไม่ได้หรอก
พิงรถอย่างนี้
เราต้องวิ่ง ห้าสิบ
ไป ไป
สี่สิบ ห้าสิบกิโลเมตรต่อชั่วโมงแล้วถ้าในกรุงเทพ แล้วก็แบตเตอรี่ที่บอกว่าใช้ได้ก็มันก็ไม่ได้อย่างที่เราต้องการ การบรรทุก ของครับไม่ไม่ได้ ถ้าน้ำหนักเพิ่มนะครับแบตเตอรี่ก็จะ ลงไว ถ้าเปิดไฟกลางคืนนะครับถ้าเปิดไฟเนี่ยยิ่งหนักเลย กินแบตมากขี่กลางวันประหยัดกว่ากลางคืนแต่ขี่กลางคืน เปลืองแบต ถ้าจะให้ดีมีแบตอีกลูกหนึ่งครับเซฟไว้ คันนี้ น่าจะอยู่ที่ อยู่มันบอกว่าวิ่งได้เป็นร้อยถึงร้อยยี่สิบโล มันไม่ถึงหรอกครับก็อยู่ประมาณ แปดสิบไปแปดสิบเก้าสิบโล แบตเตอรี่เจ็ดสิบสองโวลต์ห้าสิบแอมป์ก็จะอยู่ประมาณเนี้ยผมว่า ถ้าจะให้ ถ้าจะให้ ไปไกลกว่านี้ก็คงต้องเพิ่มแบตแล้วก็ ลดน้ำหนัก แล้วก็ วิ่งความเร็วให้ช้าลงแต่มันเป็นไปไม่ได้ครับเพราะว่าวิ่งสามสิบห้า ต้องวิ่งในซอยวิ่งได้อยู่ถ้าเรามาวิ่งส่งของมันทำเวลา อย่างนี้ไม่ได้ ต้องเปลี่ยนแบตถ้าทำงานจริงๆก็ประมาณวันละสี่ลูก สี่ลูกพอดี เห็นเขารีวิวนะประมาณสี่ลูก ชาร์จแบต การชาร์จแบตก็จะอยู่ อันนี้ผมลองแบบแบตไม่มีแบตสักลูกเลยนะครับ แบตไม่มีสักลูกเลยไม่มีสักขีดเลย แล้วก็ลองชาร์จดูอยู่ที่ สามชั่วโมงยี่สิบสามสิบนาทีนะครับเต็ม แบตแบตจากศูนย์ถึง ร้อยนะครับอยู่ที่สามชั่วโมงยี่สิบ ประมาณ
เหลืออยู่ขีดเดียว ขีดหนึ่งสองขีด ถ้าเวลาเราบิดไปมันจะขึ้นขีดเดียวนะครับ ยังขีดหนึ่งสองขีดยังสามารถขี่ได้ครับ ถ้าเราเปิดไฟมันจะกินแบตมากเลยนะ
ตอนนี้แบตเตอรี่หมดแล้วนะครับ มาถึงบ้านพอดีเลย ต้องเผื่อระยะทางด้วยนะครับถ้าใครใช้รถ ตอนนี้กำลังชาร์จแบตนะครับด้วยเครื่อง สิบ เอ ชาร์จไวนะครับ ตัวนี้จะอยู่ อยู่ตรงหัวเข่านะครับ ตัวที่เราต้องเสียบปลั๊กไปเป็นไฟบ้าน
อาจจะยากหน่อยเพราะว่ามือหนึ่งถือกล้องมือหนึ่งเสียบ ก็จะใช้เวลาชาร์จประมาณ สามชั่วโมงนิดๆนะครับ ประมาณสามชั่วโมงสามสิบนาที เพราะว่าแบตหมดเกลี้ยงนะครับ ไม่เหลือเลยก็คือ ลองดูครับว่ามันจะใช้เวลาเท่าไหร่ ผลสรุปที่ได้ก็คือสามชั่วโมงสามสิบนาทีสามารถชาร์จแบตศูนย์ถึงร้อยเต็มเลยครับ
อันนี้จะ ทดลองขี่ดูนะครับ เดี๋ยวจะไปเส้นสุวรรณภูมิ
การใช้งานจริงกับที่รีวิวไว้ตามร้านไม่เหมือนกันนะครับ พอเรามาใช้งานจริงระยะทางและ ความเร็วมันเพิ่มน้ำหนักเพิ่มระยะทางมันลดลงนะครับ มันจะทำให้ รถเราวิ่งได้น้อยลง และน้ำหนัก ถ้าเรามี ขี่กันสามคนระยะทางก็จะลดลง ถ้าเราไปคนเดียวระยะทางก็จะไกลขึ้นแต่ถ้า เป็นกลางคืนเราเปิดไฟ เราก็จะเพิ่มไฟเข้าไป ยิ่งเหมือนขี่กันสี่คนเลยครับ เหมือนน้ำหนักเพิ่มขึ้นมาอีกคนหนึ่ง เพราะว่ารถต้องใช้ไฟหน้าหลัง ยิ่งเปลืองไฟครับเพราะว่ามันเป็นรถแบตเตอรี่ อ่าตัวนี้นะครับเป็น T เก้า ขี่ดีไหมก็ขี่ดีครับ วิ่งได้คล่องตัวมากทางเรียบ ทางลาดชันก็โอเคครับ จะมีปัญหาเรื่องที่ว่าเวลากำเบรกแล้วมอเตอร์ตัด ตัดแล้วเวลาเราจะเด้ง เราต้องรอรอบ นิดนึงครับ มันจะทำให้เราสะดุดไปนิดนึง อ่าตรงนี้ ยังไม่มีแก้นะครับเดี๋ยว ถ้าได้เข้าร้านซ่อมต้องไปแก้จุดนี้นะครับ เวลากำเบรกแล้วมอเตอร์มันตัดไป มันทำให้เราเสียจังหวะไป วิหนึ่งสองวินะครับแต่มีผลนะมีผลอยู่ แต่ขับดีไหมขับดีมากครับรถคันใหญ่คันใหญ่มากแล้วก็ ขี่ได้ ชอบมากเลยครับมัน ขี่ได้ไวอ่ะไม่ความเร็ว สี่สิบห้าสิบนี่ธรรมดาเลย อ่าตอนนี้เรากำลังจะไปเส้นสุวรรณภูมินะครับ ลองขับดูว่า มันจะขี่ได้ดีได้คล่องตัวไหม เส้นนี้เป็นเส้นที่รถน้อยที่สุดเราเลือกเส้นนี้ครับ ถ้าไปเส้นที่รถเยอะ เราอาจจะมีปัญหาเรื่องเวลาออกตัว เวลาออกตัว มันยังออกตัวไม่ค่อยดีนะครับ แต่มันมีรอบมีจังหวะมันอยู่ บางทีก็ทำได้นะครับ แต่ตอนนี้ยังไม่ชินมือ ถ้าขับไปเรื่อยๆคงจะชินมือแล้วก็ออกตัวได้ดี ถ้ายังไม่ได้เราก็ต้องเอารถไปเซ็ตค่าใหม่ครับ ให้ร้านทำให้ ตอนนี้มีร้าน เอ เจ นะครับ ร้านใหญ่เขาทำให้อยู่ ติดต่อไปแล้ว เดี๋ยวมีโอกาสจะได้ไป ร่วมงานกับทางร้านนะครับ สำหรับเพื่อนๆที่ชอบรถคันใหญ่ๆนะครับ อ่า อย่างเหมือน Forza สามร้อยห้าสิบ นะครับ คันนี้ตอบโจทย์ครับ คันใหญ่แน่นอน ผมดูเหมือนว่ามันจะใหญ่กว่าเลยนะ ถ้าไม่แน่ใจเหมือนกัน ต้อง ต้องลองเอาไปเทียบดู แต่ความรู้สึกผมว่ามันใหญ่กว่า เดี๋ยว ถ้ามีโอกาสผมจะเอารถไปเทียบให้ดูครับว่าระหว่าง Forza กับ T เก้า คันไหนใหญ่กว่ากัน เดี๋ยวจะมารีวิวการใช้งานจริงนะครับ ว่า ดีไหมเป็นยังไง เจอกันคลิปหน้าครับ คลิปนี้